สวัสดีพี่น้องครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Bible Today นะครับวันนี้มาในมาดหนุ่มมอไซค์นะครับ Biker for Christ นะครับของพระเจ้า เมื่อนึกถึงกลุ่มพี่น้องที่ขี่มอไซค์นะครับออกไปในที่ต่างๆเพื่อไปประกาศไปเป็นพยานเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ก็ประทับใจนะครับพี่น้องในยุคพระคัมภีร์ก็มีผู้รับใช้คนหนึ่งที่ขี่ม้าพี่น้องครับในการประกาศพระกิตติคุณในยุคนี้ก็แล้วแต่พี่น้องครับ เราสามารถใช้อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับในการรับใช้พระเจ้าถึงแม้ผมไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์แต่ก็สามารถที่จัดรายการพี่น้องครับในการที่เดินทางผ่านโลกโซเชียลมีเดียไปทั่วโลกได้เหมือนกันวันนี้เราจะอยู่ด้วยกันในพระธรรมสุภาษิตบทที่ห้านะครับของพระเจ้านะครับในพระธรรมสุภาษิตถ้าเราอ่านทุกวันพี่น้องครับวันละหนึ่งบทพี่น้องครับสุภาษิตมีทั้งหมดสามสิบเอ็ดบทถ้าอ่านวันละหนึ่งบทก็จะจบหนึ่งรอบในหนึ่งเดือนพี่น้องครับถูกไหมฮะพี่น้องสามสิบเอ็ดบทก็สามสิบเอ็ดวันก็จบหนึ่งรอบในหนึ่งเดือนถ้าอ่านทุกเดือนก็จบสิบสองรอบในหนึ่งปีพี่น้องครับหนุนใจพี่น้องลองทำดูนะผมเองก็โพสต์พระธรรมสุภาษิตทุกวันตามวันเหมือนกันนะครับในไทม์ไลน์ Facebook ของผมนะครับวันนี้มาดูกันพี่น้องครับตั้งแต่ข้อที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ในวันนี้สี่ข้อด้วยกันพี่น้องครับผมจะอ่านรวดเดียวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาอธิบายทีหลังนะฮะและถึงบั้นปลายชีวิตของเจ้าเจ้าก็ครวญคราง เมื่อเนื้อหนังและกายของเจ้าถูกล้างผลาญ และเจ้าว่าข้าเคยเกลียดการตีสอนเสียจริงๆและจิตใจของข้าดูหมิ่นการตักเตือนข้าไม่เคยฟังเสียงครูของข้าหรือเอียงหูให้แก่ผู้สั่งสอนของข้าข้าจวนจะล้มละลายสู่ความพินาศอยู่รอมร่อในหมู่คนที่ประชุมกันอยู่นั้นแม่พี่น้องครับอาการหนักพี่น้องครับ อ่านปุ๊บรู้เลยว่าอาการหนักพี่น้องครับเพราะอะไรครับเพราะไม่สนใจนะครับในการที่อ่านและใคร่ครวญถึงพระวจนะของพระเจ้าพี่น้องครับวันนี้มาดูกันพี่น้องครับถึงบั้นปลายชีวิตของเจ้าเจ้าครวญครางแหมพี่น้องบั้นปลายชีวิตพระคัมภีร์กำลังพูดถึงฮะ วันพิพากษาที่จะมาถึง คือบั้นปลายของชีวิตมนุษย์ทุกคนพี่น้องครับใช่ครับทุกคนจะต้องตายแน่นอนแต่เมื่อตายไปแล้ววันที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมานั้นทุกคนต้องฟื้นจากความตายและเข้าสู่การพิพากษาและคนที่ไม่สนใจคนที่เกลียดความรู้ของพระเจ้าปฏิเสธความรักของพระเจ้าปฏิเสธข่าวประเสริฐพระเยซูคริสต์บั้นปลายชีวิตก็จะครวญครางเมื่อเนื้อหนังและกายของเจ้าถูกล้างผลาญก็คืออยู่ในบึงไฟนรกพี่น้องครับลองนึกสภาพดูไหมครับเนื้อกายถูกล้างผลาญในบึงไฟนรกและเจ้าว่าข้าเคยเกลียดการตีสอนเสียจริงๆแม่พี่น้องจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นลูกของพระเจ้าพี่น้องครับว่าเราผิดเราพลาดลงไปในเรื่องของความบาปใช่ครับพี่น้องพระเจ้าก็ต้องมีการตีสอนเกิดขึ้นผมเชื่อว่าพี่น้องที่ฟังอยู่ทุกคนก็คงมีประสบการณ์กับการตีสอนที่มาจากพระเจ้าจะเรื่องหนึ่งเรื่องใดนั้นผมไม่ทราบแต่สำหรับผมผมก็มีประสบการณ์เหมือนกันเพราะผมเองก็เคยดื้อกับพระเจ้าเหมือนกันและพระเจ้าก็ตีสอนพี่น้องครับ และจิตใจของข้าดูหมิ่นการตักเตือนโอ้นี่หนักเลยพี่น้องครับจริงๆแล้วพระคัมภีร์นะครับเหมือนที่ในพระธรรมนะสองทิโมธีบทที่สามข้อที่สิบหกใช่ไหมฮะพระคัมภีร์ทุกตอนรับการดลใจที่มาจากพระเจ้ามีเพื่ออะไรฮะสั่งสอนว่ากล่าวตักเตือนเห็นไหมฮะเพื่ออะไรฮะเพื่อให้คนพระเจ้า ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขคือพร้อมที่ทำการดีทุกอย่างแต่ชายคนนี้ไม่พร้อมที่ทำการดีเพราะเขาดูหมิ่นการตักเตือนที่มาจากพระเจ้าพูดง่ายๆนะในข้อที่สิบสามบอกว่าข้าไม่เคยฟังเสียงครูของข้าหรือเอียงหูให้แก่ผู้สั่งสอนของข้าพี่น้องครับเขาเรียกว่าไม่ได้สนใจในการเรียนเลยครับถึงแม้อยู่ในห้องเรียนก็พี่น้องครับไม่ได้สนใจพี่น้องครับพูดไปเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาพี่น้องครับถามไปก็ไม่รู้เรื่อง อย่าเป็นคริสเตียนแบบนั้นพี่น้องครับเราเองต้องสนใจในคำตักเตือนที่มาจากพระเจ้าการอ่านการศึกษาพระคำพระเจ้านอกจากจะได้ความรู้ที่พระเจ้าสอนบางครั้งเราผิดเราบาปบางส่วนที่บางทีเราก็เผลอเลอพี่น้องครับแต่วันนี้ถ้อยคำพระเจ้ามาว่ากล่าวและก็ตักเตือนดังนั้นเวลาพระเจ้าเตรียมผู้สอนให้มาสอนเราเตรียมครูที่จะมาให้นะครับความรู้เราเราเองต้องให้เกียรติเพราะเขากำลังสอนเกี่ยวกับถ้อยคำของพระเจ้าโดยเฉพาะยิ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าที่พระองค์ลงมาสถิตอยู่กับเราทั้งหลายอยู่กับเราเพื่อที่จะสอนความจริงพี่น้องครับพระองค์เป็นครูเป็นรับบีที่คอยสอนความจริงและก็คือเล็งถึงพระวจนะพระเจ้าพี่น้องครับข้าจวนจะล้มละลายสู่ความพินาศอยู่รอมร่อในหมู่คนที่ประชุมกันอยู่นั้น ถ้าพูดถึงพระคัมภีร์ข้อนี้ก็ในหมู่คนที่ประชุมกันอยู่นั้นคือเล็งถึงคริสเตียนในคริสตจักรทั้งหมดที่ประชุมกันอยู่ที่นมัสการพระเจ้ากันอยู่พี่น้องครับแต่มีคริสเตียนบางคนที่กำลังจะพินาศนะกำลังจะอะไรครับล้มละลายฝ่ายวิญญาณผมเคยเทศนาเรื่องนี้พี่น้องครับล้มละลายฝ่ายวิญญาณพี่น้องครับการล้มละลายพี่น้องครับด้านธุรกิจใช่ไหมฮะด้านการมีชีวิตเราก็รู้ว่าปัญหาตามมาเยอะทีเดียวพี่น้องครับ เช่นเดียวกันการล้มละลายฝ่ายวิญญาณก็เช่นเดียวกันพี่น้องครับจริงๆแล้วเรามีต้นทุนที่ดีพี่น้องครับเราไม่น่าจะดำเนินชีวิตขาดทุนนะจริงๆคริสเตียนทุกคนต้องมีกำไรนะถ้าเราอยู่เพื่อพระคริสต์จริงๆพี่น้องครับเราต้องกำไรทุกคนแต่ถ้าอยู่เพื่อเนื้อหนังตัวเองอยู่เพื่อตอบสนองความต้องการเนื้อหนังตัวเองรับรองขาดทุนยับเยินเหมือนกับพระธรรมตอนนี้ที่บอกว่าอะไรครับข้าจวนจะล้มละลายสู่ความพินาศอยู่รอมร่อในหมู่คนที่ประชุมกันอยู่นั้นวันนี้จึงอยากหนุนใจพี่น้องทุกคนครับ เราเป็นลูกของพระเจ้าเงินและทองเป็นของพระเจ้า เกียรติศักดิ์ศรีทุกอย่างก็มาจากพระเจ้าเราจะได้ทุกอย่างครบบริบูรณ์อย่างแน่นอนแต่วันนี้เดี๋ยวนี้พี่น้องครับอย่าดำเนินชีวิตไปเลียนแบบคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าพระคัมภีร์ก็เตือนว่าอะไรครับอย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ เราควรดำเนินชีวิตเป็นแบบอย่างเป็นแสงสว่างให้กับคนที่อยู่ในความมืดในขณะเดียวกันเราเองก็ต้องช่วยเขาให้ออกจากความมืดมาสู่ความสว่างวันนี้อยากหนุนใจซึ่งกันและกันพี่น้องหลายครับ หวังว่าพระคำข้อนี้จะหนุนใจเราทั้งหลายอย่าบั้นปลายชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนต้องครวญครางเพราะนะครับเนื้อและกายของเจ้าถูกล้างผลาญนั่นหมายความว่า ถ้าคริสเตียนเองไม่เชื่อฟังไม่ปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระเจ้าพี่น้องครับเข้าข่ายว่าดูหมิ่นพระวจนะเข้าข่ายว่าดับพระวิญญาณของพระเจ้าวันนั้นคริสเตียนคนคนนั้นก็ต้องเหมือนกับพระคัมภีร์ข้อนี้พี่น้องครับแทนที่จะได้รับชีวิตนิรันดร์รับมงกุฎแห่งความชอบธรรมกลับกลายไปอยู่ในบึงไฟนรกพี่น้องครับอย่าเป็นคริสเตียนที่ล้มละลายฝ่ายวิญญาณแต่จงเป็นคริสเตียนที่อะไรครับกำไรฝ่ายวิญญาณเพื่อถวายพระเกียรติพระเจ้าเอเมนพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะครับและพี่น้องครับกลับมาพบรายการ Bible Today ได้ใหม่ในตอนต่อไปครับพี่น้องพระเจ้าบอลครับสวัสดีครับ
Uno, dos, one, two, tres, cuatro. Pule, pule. Yeah. Gorda, gorda. Oh, yeah. Vamos, vamos, vamos.